พาผู้ชายมาเดินเล่นค่ะ ตอนเย็นหลังบ้านนะคะ อากาศดีเลยพระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะ มีป้าโมมาด้วย แล้วผู้ชายอยู่ไหนลูกแอะ no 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 ไม่ลง ว่าไงครับ เอา เฮ้ย <laughs> มานี่เร็ว หรือใหญ่เลยค่ะผู้ชาย มานี่เร็วมา จ้า เอ๊ะเอ๋ เช้าวันนี้เราจะไปเดินเล่นกันหลังจากกินข้าวเช้าแล้ว มันก็ไม่เช้านะมันสายแล้วใช่ไหมอุ่นขึ้นมาหน่อยละ เนี่ยค่ะมาดูบ่อปลาของอีพ่อกันอีพ่อจะทำบ่อเลี้ยงปลา แล้วก็เลี้ยง หอยขม หลังจากที่ปั้มมาเป็นเดือนนะคะแล้วบ่อปลาเราก็สำเร็จวันนี้เป็น ฤกษ์ปล่อยน้ำลงบ่อแล้ว คุณชายมาตัดริบบิ้นหน่อยเร็ว อีพ่อเตรียมหาริบบิ้นเร็วเปิดบ่อ <laughs> อันอย่างน้องหูจักเปิ่นกะเหรอน้องไปเอิ้นใส่เปิ่นหะน่ะ วันนี้พาผู้ชาย มาหน้าบ้านนะคะ หลังบ้านจะมีบ้านหนึ่งหลังนะคะคือบ้านของคุณชายค่ะ หน้าบ้านก็จะเป็นญาติๆกันนี่แหละค่ะที่อยู่ด้วยกันในคุ้มเดียวกันมีบ้าน3หลังค่ะ มาเที่ยวหาลุงรองกัน ลุงรองเป็น พี่ชายของพ่อคุณชายเขานะคะลุงรองตีมีดค่ะ ลุงรองกำลังทำอะไรอยู่กำลังตีมีดอยู่ใช่ไหม อ้าวฮัลโหลลุงรองหน่อยลูกฮัลโหลครับ
เสียงดังแน่
คุณไว้
เจ็ดแน่ ยิ้มมึงอ่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมออฟฟิศของลุงรองกันนะคะ มือตีมีดมือวางอันดับหนึ่งของอำเภอพาน <laughs> ว่าไงครับผู้ชาย แหมแปลงหน้าลึกเอาเรื่องอะเปิ้ลอะ <laughs> เดี๋ยวมาดูบอ
วันนี้อารมณ์ดีนะ อารมณ์ดีทุกวันก็
ไอ้รองอันนี้บออันอย่างก็เจ้าเนี่ยบอเนี่ย
เลี้ยงหอยขม
อ๋อนี่บอหอยขมแต่
ฝึกเลี้ยง
อันนี้บ่อหอยขมของลุงรอง
กำลังฝึกเลี้ยง
บ่อทดลองค่ะ มีผักอีกเยอะแยะเลยที่ลุงรองปลูกไว้ เดี๋ยวเราจะรอกินน้ำผึ้งนะคะมีรังผึ้งอยู่ตรงนู้น จ้าเอ เดี๋ยวนี้เราจะพากันมาเที่ยวบ้านหม่อนกันนะคะ บ้านหม่อนอยู่ตรงข้ามกับบ้านของเรานี่ใกล้ๆนี่เอง หม่อนในภาษาเหนือเนี่ยแปลว่าทวดนะคะ เวลา เรามีทวดไม่ว่าจะทวดหญิงทวดชายเราก็จะเรียกหม่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยชื่อหม่อน <laughs> บ้านหม่อนน่าอยู่ค่ะปลูกต้นไม้อะไรก็เยอะแยะเลยมีผักสวนครัวด้วยหม่อนอยู่ไหนนะอ๋อหม่อนอยู่ใต้ถุนเนาะหม่อนกำลังกินข้าวอยู่ นี่มาดูมิวมิว ตะวันเห็นมิวมิวไหมลูกตะวันมิวมิว มิวมิวหนีไปแล้วลูก
อย่างนี้
แมวมิวมิวหนีไปละ
ไปหล่นไปดมเนี่ยค่ะ
<laughs> นากามันกลัวละออนห้ายอ่ะมันหนีไปแล้วลูกเขยบอกมันมาแล้ว
แมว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 อ่ะ
<laughs>
แมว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 อี
ดีครับมอนค่ะมอนกินข้าวยังครับ บ้านมอนน่าอยู่ร่มรื่นค่ะ ข้างหลังบ้านก็เป็นสวนกล้วยส่วนอันนี้คือ คงนึกไม่ออกใช่ไหมมันคืออะไร ทางเหนือเขาเรียกว่าหลองข้าวนะคะ หลองข้าวก็คือ เรือนที่ใช้เก็บข้าวค่ะหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็จะเอาข้าวมาไว้ในนี้นะคะ เพื่อรอไปลงสี เห็นไหมหมอนยังแข็งแรงอยู่เลยหมอน80กว่าแล้วเก่งมากเลยหมอนอะ
ไป พงหน่อย
วันนี้มาบ้านย่าค่ะดูท่าทางชายเธอจะเตรียมรื้อของบ้านย่าแล้วค่ะ หืม
มาไป
อันอย่างนี้ป่ะ
ต้ม
อ๋อข้าวต้มต้มอย่างต้มกล้วยเหรอ
เกี่ยวออกด้วย อ่ะ
มาเดินเล่นหลังบ้านกันค่ะ ไหนอะเสียงดังอะผู้ชายเนี่ย เดี๋ยวขอแม่เก็บภาพสวยๆก่อนสิลูก อันนี้เพิ่งจะ4 โมงกว่านิดหน่อยเองนะคะเนี่ย อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะถ้าบ้านไหนไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นก็ต้องรีบอาบน้ำให้ไวนะคะ ป้าโมเธอถ่ายเรี่ยราดอะ ดอกเลาบานเต็มเลยค่ะ ดอกเลานี่เป็นสัญลักษณ์บอกให้รู้ว่าตอนนี้ได้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ เดินเล่นกันสักแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวเรากลับไปกินข้าวเย็นที่บ้านกัน โยเย อะไรอ่ะเนี่ย <laughs> ได้มะขามอันหนึ่งสบายใจเลยละ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะหน้าหนาวมันก็จะค่ำเร็วนิดนึงนะคะตอนเช้าก็ บางทีนี่7 โมงเช้าก็ยังมืดอยู่เลยนะคะ ไปแอบส่องสวนเพื่อนบ้าน ที่เห็นอยู่นี่คือผักกาดนะคะเนี่ยเต็มหมดเลยค่ะสดๆเลยของเพื่อนบ้านนะคะ เห็นว่าเจ้าของเขาประกาศขายที่ผืนนี้อยู่ค่ะข้างหน้าติดถนนข้างหลังติดแม่น้ำนะคะ มีเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเห็นว่าขายประมาณ1.5 ล้านค่ะ มีกล้วยด้วยฟืบ เดินมาถึง ตรงสะพานแล้วนะคะแต่วันนี้เราจะไม่ขึ้นไปสะพานนะถ้าเกิดว่าเดินขึ้นสะพานข้ามไปฝั่งนู้นก็ตอนเย็นนะช่วงนี้มันจะเป็นตลาดอยู่อะค่ะ ได้ยินเสียงสาวน้อยค่ะ นู่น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  อยู่ตรงนู้นไหนไหนอ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นั่นค่ะส่งเสียงเจ้าเจ้าใหญ่เลย อยู่บนสะพานนั่น จริงๆแล้วว่าน้ำมันจะเยอะกว่านี้นะคะแต่ว่าตอนนี้ เขากักน้ำเพื่อจะเข้านาค่ะชาวนาบางส่วนก็จะเริ่มทำนาปลังกันแล้วนะคะน้ำในแม่น้ำก็เลยแห้งค่ะตอนนี้ก็เริ่มเห็นสันดอนทรายละ กำลังนึกอยู่ว่าเราจะไปเดินจากตรงนี้นะคะแล้วก็เข้าบ้านตรงนู้นหรือว่าจะเดินย้อนกลับที่เก่า <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะคะ กินข้าวแลงกันเจ้ากับข้าวเจ้าบ้านสวนง่ายๆ ผัดหน่อไม้ ใส่หมู น้ำพริกกะปิ กับ กะหล่ำผัดน้ำปลาเนาะว้าว ป้าโม ป้าโมใส่เสื้อกันหนาวด้วยค่ะหนาว